สำหรับหัวข้อถัดไปนะพูดถึงเรื่องของเทรนด์เศรษฐกิจกันไปแล้ว เราจะมาต่อเนื่องกันที่เทรนด์ไลฟ์สไตล์ 2024 กันบ้าง กับการเจาะลึกชีวิตของผู้คนในวันที่ดิจิทัลกลายเป็นโลกใบที่ 2 ค่ะ ต้องขอเรียนเชิญนะคะ นักวิจัยด้านการคาดการณ์อนาคต FutureTales LAB by MQDC คุณณัฐวุฒิ กุลแก้วค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทาง Future Trends นะครับที่ให้เกียรติ FutureTales Lab ของเราได้มาแชร์เทรนด์เกี่ยวกับ Urban and Lifestyle ในปี 2024 ครับ ทุกท่านครับ เวลาเราคุยกันถึงอนาคตเนี่ยเราก็จะพูดกันถึงเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม นโยบาย หรือว่าแม้กระทั่งเศรษฐกิจก็ตาม แต่มีอีกมิติหนึ่งที่อยากชวนทุกท่านคุยครับ นั่นคือมิติด้านสังคมค่านิยมและความเชื่อ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นทั้งผลแล้วก็เป็นทั้งเหตุในการกำหนดอนาคตครับ เวลาเราพูดถึงมิติของเมืองเราจะมองในส่วนถึง 6 มิตินี้ครับ ก็คือมิติด้านการใช้ชีวิต การทำงาน การเรียนรู้ ความเพลิดเพลิน การเดินทาง แล้วก็ความยั่งยืน วันนี้เป็นโอกาสดีมากที่อาจารย์พิพัฒน์พูดเรื่องเศรษฐกิจไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีsession อื่นที่มีเนื้อหาครอบคลุมตรงนี้ เพราะฉะนั้น 10 เทรนด์ที่ผมแบกมาในวันนี้จะไปอย่างรวดเร็วและไม่หวนกลับนะครับ ถ้าท่านใดต้องการอ่านเพิ่มเติมก็สามารถอ่านจากอีบุ๊กได้เลยนะครับเทรนด์ที่ 1 ครับ คือพูดถึง aging reimagine เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบยวดยิ่ง นั่นก็หมายถึงประชากรเด็กที่เกิดน้อยลง แรงงานที่หดตัว แล้วก็ผู้สูงอายุที่มากขึ้น ตอบคำถามอาจารย์พิพัฒน์เมื่อสักครู่นี้ครับ เราก็จะอยู่กันแบบนี้ต่อไปแหละครับ เพียงแต่ว่าคนแก่ที่ออกจากอายุการทำงานแล้วเราจะไม่มองเขาเป็นคนแก่ เขาจะเป็นคนเก่าที่ทุกคนจะต้องถูก reskill แล้วก็ upskill กลับเข้ามาในตลาดแรงงานใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังคาดหวังจากเมืองแล้วก็โลกรวมถึงประเทศไทยนับจากนี้ก็คือจะทำยังไงดีที่จะ reskill แล้วก็ upskill คนทุกช่วงวัยให้กลับมาเป็นขุมพลังของคนหลายเจนในอนาคต เทรนด์ที่ 2 ครับ เรากำลังบอกว่าอุ๊ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพก็จะเป็นสิ่งสำคัญ เราเคยบอกว่าสุขภาพดีต้องสร้างเองใช่ไหมครับ เราก็จะต้องสร้างสุขภาพของตัวเองให้ดี วันนี้ไม่ใช่ครับ เราจะไม่ออกไปตามหาสุขภาพและ แต่สุขภาพจะต้องเข้ามาหาเราครับ Instant Self Care กำลังพูดถึงการดูแลสุขภาพและสุขภาวะที่ง่าย เข้าใจได้แล้วก็รวดเร็ว 93%ของคนไทยครับ เรามองเรื่องสุขภาพเป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง แต่มีตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าทำไม่ได้หรอก เพราะว่าชีวิตจัดการได้ยากไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ นั่นก็จะสะท้อนออกมาว่าภาคเอกชน โรงพยาบาล คลินิกต่างๆ เติบโตขึ้นถึง 150% เพื่อที่กระจายสุขภาพที่ดีเนี่ยไปถึงประชาชนทั่วทุกประเทศทั่วทั้งประเทศนะครับ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ wellness spa ทำผลทำเล็บทำหน้า มาเปิดตาม BTS station หรือแม้กระทั่งมีออนไลน์ delivery มาถึงบ้านเรา มากยิ่งไปกว่านั้นเราเห็นการเติบโตของแอปพลิเคชันโยคะและการทำสมาธิที่เติบโตถึงปีละ 10%เพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็หวังแล้วเราก็เข้าใจอย่างแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็น health หรือ non health sector เนี่ยก็จะต่างกระโจนเข้ามาในธุรกิจประเภทนี้ครับ แต่เมื่อพูดถึงการดูแลสุขภาพ สุขภาพกายไปแล้ว สุขภาพใจก็สำคัญไม่แพ้กันครับ แต่สุขภาพใจที่เรากำลังจะพูดถึงในปีหน้าเนี่ยมันคือ mental health in every breath นั่นคือการหายใจเข้าก็สุขภาพจิต หายใจออกก็สุขภาพจิตครับ งานวิจัยของ FutureTales Lab ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับกรมสุขภาพจิต แล้วก็สำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เราเห็นแล้วว่าปัจจัยที่เมื่อก่อนเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวกับสุขภาพจิต ดันเกี่ยวกับสุขภาพจิตมากกว่าที่เราคิดไว้ 6 ปีตั้งแต่ 2015 ถึง 2021 มีผู้ป่วยจิตเวช1ล้านคน 1 ล้านคนคือเฉพาะที่เข้าสู่ระบบบริการสุขภาพนะครับ ไม่รวมคนที่ไม่เข้าระบบบริการสุขภาพ แล้วเราก็ค้นพบว่าทุกๆ 1 องศาของอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น มีสัดส่วน correlate กันกับอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มขึ้น 2.2%สำคัญนะครับ เยอะนะครับ อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเมืองในอนาคตและวิถีชีวิตนับจากนี้ครับ ไม่ว่าจะ health หรือ non health sector เรากำลังพูดถึงการขับเคลื่อนเมืองด้วยข้อมูลที่สามารถป้องกันรักษาส่งเสริม และฟื้นฟูสุขภาพกายและสุขภาพจิต ตั้งแต่ล่วงหน้าปัจจุบันรวมไปถึงในอนาคตนั่นเองครับผม เทรนด์ถัดไปครับคือ Parent Economy การเติบโตของตลาดคนรักสัตว์เลี้ยง เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงปัญหาสุขภาพจิตหนึ่งภาพอนาคต ถ้าทุกท่านดาวน์โหลด QR code เมื่อสักครู่นี้ทันและอยู่ใน Gift Box นะครับ จะมีฉากอนาคตที่เราพูดถึงมวลชนผู้โดดเดี่ยวหรือ Packs of Lone Wolf ปัจจุบันเนี่ยคนไทยประมาณ 45%เหงานะครับ แล้วก็ค้นพบว่า 77%ของคนไทยวัยทำงานปัจจุบันนี้เลือกที่จะเลี้ยงสัตว์มากกว่าเลี้ยงลูกนะครับ และเมื่อเรารักใครแล้วเราก็จะเปย์ให้เขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะสะท้อนผ่านออกมาว่ามีคนไทยที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ย 85%จะใช้บริการโรงพยาบาลและคลินิกเอกชนเท่านั้น เพื่อดูแลพิกกี้บูบูของพวกเขา นั่นก็หมายถึงอัตราส่วนและการเติบโตของสัตว์เลี้ยงตลาดสัตว์เลี้ยงที่เติบโตถึงปีละ 10-18%และเรากำลังพูดถึง Petopia หรือเมืองที่เป็นสวรรค์ของคนรักสัตว์เลี้ยง อาจจะไม่ใช่ทุกที่ที่สามารถ adopt การใส่ใจ pet friendly ได้ทันที แต่นับจากนี้มันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในมิติของการใช้ชีวิตความเพลิดเพลินรวมถึงการทำงาน เพราะมีพนักงานถึง 90%นะครับที่จะบอกต่อว่าองค์กรฉันดีมาสมัครงานในองค์กรของฉันสิ ถ้าองค์กรของคุณเป็นองค์กรที่ Pet friendly แต่ก็อย่างที่บอกครับ none size fits all เนาะถัดไปครับคือเทรนด์ที่ 5 merge multiverse เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันถึง everything everywhere all at once ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราเห็นกันชัดเจนขึ้นแล้วว่าคำว่า metaverse อาจจะเลือนหายไป แต่แนวคิดเรื่อง extended reality immersive experience และการสร้างประสบการณ์เหนือระดับจะยังคงอยู่ และจะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ มีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2025 ประชากรโลกถึง 1 ใน 4 จะใช้เวลาบน immersive platforms แล้วก็มีประชากรมากถึง 25% อีกเช่นกัน ที่กำลังตามหาประสบการณ์ใหม่ๆ เช่นเดียวกับนักการตลาด ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีsession เกี่ยวกับการตลาดนะครับ มากกว่า 60%ที่ตามหาและพยายามจะหาทางโฆษณา products and service ในโลกเสมือนจริงนี้ เรากำลังพูดถึงการจับตามอง personal data economy ครับ การซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลแบบยินยอมพร้อมใจ จะมีจริยธรรมอย่างไรที่จะต้องพูดคุย จะต้องมีการคาดการณ์ล่วงหน้าอย่างไร ให้การใช้เวลาทั้งในโลกจริงและโลกเสมือนเนี่ยเป็นไปอย่าง seamless synchronize ไม่ก่อภัยพิบัติในภายหลังครับ เทรนด์ที่ 6 เรากำลังพูดถึง resurrection of craftsmanship เมื่อสักครู่นี้เราบอกถึงโลกดิจิทัลใช่ไหมครับ อีกเทรนด์หนึ่งที่โตมาขนานคู่กันเลย ในวันที่โลกเต็มไปด้วยเทคโนโลยี เรากำลังมองเห็นความว่างเปล่าในจิตใจของคนเมือง การตามหาสิ่งที่จะมาเติมเต็มหัวใจที่แต่เดิมเนี่ย เคยพึงพอใจ แต่วันนี้สิ่งที่สมบูรณ์แบบเกินไป ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาแล้วนะครับ TDRI เคยทำการคาดการณ์ไว้ครับว่าถ้าเกิดตลาดงานฝีมือ ตลาดงาน handmade ตลาดงานสร้างสรรค์เนี่ยยังดำเนินต่อแบบนี้ต่อไป เราจะเติบโตเพียงแค่ 2.1% แต่ถ้าเราหาโมเดล business สร้างสรรค์แบบใหม่ อัตราการเติบโตจะสูงถึง 4.5% ทัดเทียมกับตลาดโลก เพราะฉะนั้นเราก็กำลังมองเห็นว่ามันจะเป็นโอกาสเช่นเดียวกันที่โลกของเทคโนโลยีเนี่ยจะเชื่อมโยงงานฝีมือแบบ handmade ให้เข้าถึงลูกค้าหรือผู้ต้องการในอนาคตครับ ในถัดจากไปอันนี้น่าจะเป็นอันที่หลายท่านให้ความสนใจนะครับเมื่อสักประมาณครึ่งปีที่ผ่านมามีเทรนด์ที่มีไวรัลเนาะที่เป็น I told พระแม่ลักษมี about you ก็คือการขอแฟนจากพระแม่ซึ่งเป็นเทพเจ้าฮินดู แต่ละคนขอเป็นคนพุทธเป็นคนคริสต์หรือเป็นคนศาสนาต่างๆ มันกำลังบอกเราว่าสังคมที่กดดันและต้องการให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เราจะไม่ได้สนใจแล้วนะครับว่า how to มันเป็นอย่างไร เราสนใจความสำเร็จโดยไม่เลือกวิธีการครับ แล้วสิ่งนี้ตอบเข้ามาเป็น product and service ในเมืองและวิถีชีวิตของเราเรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อน สถาปนิกกับซินแสก็จะทะเลาะกันเวลาออกแบบบ้าน วันนี้เรามีโปรแกรมสำหรับสถาปนิกให้ดูฮวงจุ้ยตอนออกแบบบ้านได้แล้ว เมื่อก่อนเราส่งของเป็นของแต่งบ้านในเป็นของขวัญปีใหม่ วันนี้ของแต่งบ้านที่ส่งไปต้องเป็นเทวรูปที่เป็น modern art สำหรับการเสริมดวงผู้รับนะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังบอกว่ามูเตลู economy กำลังจะสร้างเป็น life play integrated experience คือทุก experience touch point ของคนในเมืองจะต้องสามารถสร้างความเชื่อมั่นไว้ใจเป็นไปได้เป็นไปได้ ให้กับคนที่อยู่อาศัยในเมือง เพื่อที่เขาว่าจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป เทรนด์ที่ 8 ครับ เรากำลังพูดถึง rising odd jobs หรืออาชีพแปลก ๆ อาชีพที่จะตอบโจทย์คนในอนาคต ปัจจุบันมีคนถึง 58%นะครับที่ต้องมีรายได้มากกว่า 1 ช่องทาง เพราะว่าเศรษฐกิจมันบีบคั้นให้เขาประสบความสำเร็จและเอาตัวรอดให้ได้ มีคนในวัยเรียนครับ นักเรียนมัธยมมหาวิทยาลัย 43%มีรายได้ 50%ของเงินเดือนของพวกเขาจากการทำงานออนไลน์ สิ่งนี้กำลังจะบอกว่า Gig Economy มาถึงแล้ว ไม่เฉพาะในโลกแต่รวมถึงในไทย แต่เมื่อเราพูดถึงบริบทของประเทศไทย อาชีพที่มันจะตอบโจทย์คนไทย มันก็จะเป็น context ของคนไทยใช่ไหมครับ เช่น คุณลุงวัยเกษียณ แจ้งเบาะแสให้ตำรวจของคนที่ผิดกฎหมาย แล้วตำรวจก็ไปจับ แล้วคุณลุงก็ได้ค่าตอบแทนกลับมา 4 ปีทำรายได้ 1 ล้านบาทนะครับ คนที่ทำรับจ้างกินเจ 300 บาทต่อมื้อ เพื่อที่ให้คนที่อยากได้บุญแต่ไม่อยากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มีรายได้นะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นจะเป็นอาชีพแปลกๆ ใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นเพื่อตอบรับความต้องการของคนที่เปลี่ยนแปลงไป และนั่นก็กำลังจะหมายถึงว่าในอนาคตเรากำลังตามหา local work market เป็น marketplace สำหรับจับคนกับงานเหล่านี้ให้ตอบโจทย์คนในพื้นที่ local ได้ อันที่ 9 ครับ อันนี้น่าสนใจ เรากำลังพูดถึงกิจกรรมเพื่อสังคมครับ ปัจจุบันประชาชนเนาะทั้งในฐานะประชาชนแล้วก็ผู้บริโภค เราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมความยั่งยืน เรามี awareness เรื่อง green washing เรามี awareness เรื่อง rainbow washing สำหรับประเด็นเรื่อง diversity 90%ของคนในกรุงเทพและปริมณฑลบอกว่าใส่ใจสิ่งแวดล้อม อยากจะใช้กระบอกเติมน้ำแต่ 52%บอกทำไม่ได้ เพราะว่ากระบอกเติมน้ำในพื้นที่น้อยเกินไปแล้วก็หายาก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าอยากจะทำความดี แต่ก็ต้องเป็นความดีที่ทำได้ง่ายและทำได้จริงครับ มีคนไทย 44%บอกว่า เขาจะสนับสนุนแบรนด์ที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใส่ใจเรื่องจริยธรรม และมี 28%บอกว่าเขาจะบอยคอตแบรนด์ที่สนับสนุนสงคราม หรือว่าไม่มีจริยธรรมนั้น และนอกจากไปจากนี้ก็ยังมีเรื่องของมิติแรงงานที่บอกว่า talent จำนวน 45%เนี่ยเขาจะคิดว่าเขาจะลาออกจากองค์กรที่มีคุณค่าไม่ตรงกันกับพวกเขา เพราะฉะนั้นโครงการ CSR โครงการทำเพื่อสังคม หรือว่านโยบาย policy ต่างๆ ที่ใส่ใจเรื่องการขับเคลื่อนสังคม จะทำเป็นครั้งคราวอยู่ในกระดาษส่งผ่าน แล้วก็พับไปไม่ได้แล้วนะครับ เรากำลังพูดถึง rising of Citizen Scientist ก็คือนักวิทยาศาสตร์ภาคพลเมือง คนที่จะมา audit การกระทำของภาคธุรกิจ โดยที่เขาไม่ต้องได้เงิน แต่เขามีใจ คนที่เข้าไปในแพลตฟอร์ม อย่างเช่น Traffy Fondue เพื่อที่จะรายงานปัญหาที่เขาเจอในเมือง เพื่อที่จะขับเคลื่อนสังคมของเขาเนี่ยให้ดีขึ้น และเทรนด์สุดท้ายครับ Nature First Prioritization ไล่เรียงกันมา 9 เทรนด์ก่อนหน้า ทุกท่านเห็นแล้วว่า 9 เทรนด์ก่อนหน้าถึงจะเป็นประเด็นนู้นประเด็นนี้ แต่ประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมสอดแทรกอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ครับ ไม่ใช่เพียงแค่เราที่อยากจะพัฒนาธุรกิจของตัวเองให้ scale up และเติบโตไปได้ แต่เพื่อนบ้าน stakeholder ลูกค้า ประชาชน จะจับตามองอย่างใกล้ชิด และจะถามหาบทพิสูจน์ของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพราะมันจะไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันจะเป็นทางรอดนะครับ ข้อเสนอแนะที่อาจจะฝากเกี่ยวกับการขายของของแบรนด์ก็คือวันนี้การที่เราจะทำความเข้าใจอนาคต มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะนั่งเทียนแล้วก็เขียนแล้วก็ดูหมอดูเอานะครับ แต่มันสามารถขับเคลื่อนด้วย Data ทุกท่านสามารถเข้าใจภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือภัยคุกคามทางสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยได้จาก Open Access Data Platform ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Urban Hazard Studio ที่สามารถเข้าได้โดย FutureTales Lab Esri ประเทศไทยนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังก็คือ Open Access Data เหล่านี้จะยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เราในฐานะประชาชน เราในฐานะองค์กร เราในฐานะภาครัฐ อย่ากลัว อย่าลังเลที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้ เพราะอนาคตที่ดีมันไม่ใช่สิ่งที่ใครคนหนึ่งสร้างได้ แต่มันต้องเป็นความร่วมใจของทุกคนใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้คงจะเป็นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มาแชร์เทรนด์ในวันนี้ แล้วก็เป็นความท้าทายกับการบ้านที่ฝากไปถึงทุกท่านว่า 10 เทรนด์นี้จะไป adopt กับ context ของทุกท่านได้อย่างไร แต่ถือว่าเป็นโอกาสดีและที่เราได้มาอยู่ในห้องนี้ เพราะทุกท่านได้ลองจินตนาการถึงอนาคตครับ เพราะมันก็มีคำกล่าวไว้นะครับว่าองค์กรใดก็ตามที่ไม่สามารถจินตนาการอนาคตของตัวเองได้ องค์กรเหล่านั้นก็น่าเสียดายที่อาจจะไม่ได้อยู่รอดไปจนถึงในอนาคตครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณณัฐวุฒิด้วยนะคะจากทาง FutureTales LAB by MQDC นะคะ